สวัสดีค่ะ เจอกันในช่วงเย็นถึงค่ำของวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติค่ะ คลิปนี้ไม่ได้มาพยากรณ์อากาศนะคะ แต่จะมาแจ้งเรดาร์ฝนที่กำลังตกอยู่ณช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบหนึ่งทุ่มของวันที่ สี่ พฤษภาคมค่ะ ซึ่งดูเป็นแนวโน้มได้ว่าค่ำนี้คืนนี้จะมีฝนตกที่ไหนบ้างนะคะ เริ่มกันที่บริเวณภาคกลางค่ะ ภาคกลางหลายจังหวัดเริ่มมีฝนตกเพิ่มเข้ามานะคะ แม้จะยังไม่มากก็ตามค่ะ ตอนนี้มีฝนตกอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อำเภอด่านมะขามเตี้ย อำเภอเมือง บ่อพลอย พนมทวน ท่าม่วง ฝนเริ่มเคลื่อนเข้ามาสู่รอยต่อจังหวัดราชบุรีค่ะ บริเวณอำเภอบ้านโป่ง โพธาราม แล้วก็จอมบึงค่ะ นอกจากนี้ค่ะ นครสวรรค์ค่ะ มีฝนตกอยู่นะคะ บริเวณอำเภอพยุหคีรี แล้วก็อุทัยธานีแถวหนองขายางอำเภอเมืองเล็กน้อยค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์กับชัยภูมิค่ะ มีฝนตกอยู่นะคะ เพชรบูรณ์มีฝนตก ลักษณะสีส้มแดงก็คืออาจจะตกหนัก แล้วก็มีพายุลมแรงเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นด้วยค่ะ บริเวณอำเภอหนองไผ่ อำเภอวิเชียรบุรี แล้วก็รอยต่ออำเภอบึงสามพันค่ะ ต่อไปพื้นที่ภาคเหนือค่ะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีฝนตกอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมือง สุโขทัยค่ะ ช่วงหนึ่งทุ่มมีตกอยู่แถวศรีสำโรง อำเภอเมือง แล้วก็กรงไกรราช ส่วนพิษณุโลกค่ะ ตกแถวพรหมพิราม วัดโบสถ์ แล้วก็อำเภอเมืองค่ะ ส่วนเชียงรายค่ะ มีตกเล็กน้อยแถวแม่ฟ้าหลวงค่ะ มาดูทางภาคอีสานกันบ้างค่ะ ช่วงหนึ่งทุ่มนี้มีฝนตกที่หนักๆเลยก็คือจะเป็นจังหวัดชัยภูมิกับบุรีรัมย์นะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตกหนักลมแรงนะคะ ในพื้นที่ระวังกันด้วยค่ะ อำเภอหนองบัวระเว ภักดีชุมพล หนองบัวแดง อำเภอเมือง บ้านเขว่า จตุรัส บำเหน็จนรงค์ค่ะ เทพสถิต แล้วก็อำเภอซับใหญ่ค่ะ ส่วนนครราชสีมาค่ะ ตกรอยต่อชัยภูมินะคะ อำเภอเทพารักษ์ ด่านขุนทด แล้วก็อำเภอสีคิ้วค่ะ บุรีรัมย์ค่ะ มีตกหนักเป็นพื้นที่สีแดงอยู่นะคะ ช่วงหนึ่งทุ่มบริเวณอำเภอประโคนชัย พลับพลาชัย อำเภอเมือง เฉลิมพระเกียรติ แล้วก็นางรองค่ะ ไปต่อกันที่ภาคใต้ค่ะ ยังมีฝนตกอยู่นะคะ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆมีฝนตกในอำเภอเคียนซา พนม พระแสง แล้วก็ชัยบุรีค่ะ นครศรีธรรมราชฝนน้อยลงแล้วนะคะ จังหวัดตรังยังมีตกอยู่แถวอำเภอห้วยยอด อำเภอเมืองนายง ปะเหลียน แล้วก็ย่านตาขาวค่ะ พัทลุงค่ะมีตกอยู่เล็กน้อยแถวป่าพยอม สงขลาตกเล็กน้อยแถวระโนด แล้วก็สะบ้าย้อยค่ะ ยะลามีตกอยู่แถวอำเภอรามัน บันนังสตา ก็ทานโตค่ะ ส่วนนราธิวาสตกอยู่ในพื้นที่อำเภอรือเสาะ ศรีสาคร แล้วก็จะแนะค่ะ ไปดูกลุ่มเมฆฝนกันบ้างนะคะ โดยพื้นที่ที่มีเมฆฝนปกคลุม อาจจะเป็นพื้นที่ที่กำลังจะมีฝนตก หรืออาจจะไม่ตกก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นข้อมูลก่อนค่ะ ในพื้นที่ของภาคเหนือ มีกลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ ภาคกลางค่ะ เมื่อกี้เราดูฝนกัน มีตกแค่นครสวรรค์ กาญจนบุรี ราชบุรีนะคะ แต่ว่ากลุ่มเมฆฝน กระจายอยู่ในพื้นที่ของชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และก็กรุงเทพด้วยค่ะ ต้องลุ้นว่าพื้นที่เหล่านี้ค่ำนี้จะมีฝนตกด้วยหรือเปล่านะคะ ส่วนภาคตะวันออก ช่วงหนึ่งทุ่มไม่มีเมฆฝนเลยค่ะภาคอีสานค่ะ นอกจากจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ที่มีเมฆฝนแล้วก็มีฝนตกอยู่นะคะ ยังมีเมฆฝนปกคลุมอยู่บริเวณจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม อุดรธานี สกลนคร บึงกาฬ นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร แล้วก็มุกดาหารค่ะสำหรับภาคใต้ค่ะ ก็จะมีเมฆฝนปกคลุมอยู่เกือบทั่วเลยค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงาลงไปถึงนราธิวาสค่ะหวังว่าจะเป็นข้อมูลกับทุกท่านนะคะ ในการดูแนวโน้มฝนของช่วงค่ำวันที่ สี่ พฤษภาคมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ